ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นั่นเองนะครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะจ้านะครับผมใครที่เข้ามายังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe เบาๆครับผมช่องนี้มีคลิปเกี่ยวกับเกม onepiecebountyrush เยอะเลยทีเดียวนะครับ400กว่าคลิปแล้วนะครับผม <laughs> ลองย้อนไปดูกันได้นะครับโอเคน้องๆเข้าสู่ 3.5 ปี 25 ปี One Piece ด้วยนะครับผมนะแล้วก็เรื่องราวตรงนี้นะครับผมจะมาทำคลิปให้มือใหม่เลยนะครับผมเพราะว่ามีคอมเมนต์เข้ามาแบบว่าพี่ทำคลิปมือใหม่หน่อยนะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกมนี้มากไม่มากก็น้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำระบบของเกมนี้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้แนะนำในส่วนลึกมากนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเบื้องต้นที่คุณจะต้องรู้แล้วกันนะครับว่าเกมนี้มันเป็นรูปแบบไหนนะ นะครับผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขอไปเริ่มเลยนะครับผมนะเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับผมอันดับแรกคือระดับของตัวละครในเกมอะ ระดับของตัวละครในเกมนะครับผมแยกไว้ทั้งหมด3ประเภทนะครับผมประเภทแรกคือตัว step นะครับผม step ก็หรือว่าเป็นตัวปกติตัวธรรมดาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ระดับที่2ก็คือตัว Legend นะอันนี้ Legend ก็คือเป็นตัวระดับตำนานที่ค่อนข้างเก่งขึ้นมา passive ค่อนข้างโหดเลยนะครับผมก็คือจะ ระดับ Legend เนี่ยก็คือจะตบตัวระดับ step แบบขี้แตกอะไรประมาณนี้นะครับผมและระดับสูงที่สุดที่เรียกได้ว่าเข้าขั้นโกงนะครับผมนั่นก็คือ EX หรือตัวระดับ Extreme นะครับผมนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับว่าคุณเล่นตัวอะไรอยู่ถ้าคุณเล่นตัว step คุณบอกว่าทำไมมันเล่นไม่ค่อยเก่งคุณอาจจะไปเจอตัว Legend ก็ได้นะครับผมหรือคุณเล่น Legend เอ๊ะทำไมมันสู้ตัวนี้ไม่ได้อ๋อมันเป็น EX นี่เองเราถึงแบบว่าสู้มันยากนะครับผมถ้าคุณอยากรู้ตัวไหน Legend หรือตัวไหน step ก่อนนะครับผมให้คุณมาดูตรงนี้คุณมาดูที่แต้ม Battle อันนี้นะครับผมถ้าอันเนี้ยเขาเรียกว่าตัว step อะตัว step ก็คือแบบว่ามันจะเป็นตัวปกติอะคุณสามารถซื้อเศษได้ทั่วไปนะครับผมเศษเอามาจากการลง rank นะครับผมนะลง rank คุณจะได้แต้ม BP มาคุณก็สามารถมาดูได้ว่าตัวไหนมันเป็นตัว step บ้างนะครับผมโอเคเมื่อคุณอยากรู้ตัว Legend ล่ะนี่ครับผม Legend ของเราฮะนี่คือ Legend ทั้งหมดในเกมครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวละครในเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยมีทั้งหมด200ตัวนะครับผมอันนี้ย้ำนะ200ตัวนี้อันนี้คือตัว Legend ทั้งหมดนะครับผมคุณจะซื้อเศษได้ก็ต่อเมื่อคุณเติมเงินนะครับผมเติม VIP ประมาณนี้แล้วกันผมขอไม่ลงรายละเอียดเรื่อง VIP นะก็จะเป็นตัว Legend ประมาณนี้นะครับผมบางตัวก็ทำ sub ได้นะบางตัวก็แบบเอาไปเล่นโหดมากนะครับผมทีนี้ผมจะบอกเรื่องสายนะครับผมนะสายของเกมนี้มันก็ จะคล้ายเกมอื่นนะครับผมนะสายมันก็คือแบบเหมือนกับหน้าที่ของมันนะครับผม นะครับผมว่าอันแรกคือ Attacker ฮะแล้วก็ Defender แล้วก็ Getter ครับผมเป็นรูปเลยนะครับผม Attacker เป็นรูปหมัด Defender เป็นรูปโล่นะครับผม Getter เป็นรูปวิ่งหรือรองเท้านั่นเองนะครับผมนะ Attacker นะครับผมเป็นตัวที่มีความรุนแรงในการด้านโจมตีนะครับผมนะแต่ว่าอาจจะบางนะครับผมบางตัวอาจจะบางนะครับผมแล้วก็เป็นสายแบบในเชิงที่แบบว่าจะต้องฆ่าศัตรูนะครับผมหรือพยายามแบบช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้นะ Getter ก็คือสายวิ่งครับผมเกมนี้เน้นยึดธงนะครับผมรายละเอียดก็คือเป็นเกมยึดธงนั่นเองนะครับสายวิ่งก็จะยึดธงไวเลยนะแต่ว่าก็จะบางเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีพวก passive เกี่ยวกับการยึดธงไวอะไรประมาณนี้นะครับผมและอีกสายหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ Defender Defender นี่เป็นสายโล่นะครับผมจะมีความถึก ที่สุดใน มากกว่าทุกสายที่พูดมานะครับผมดังนั้น Defender เนี่ยควรจะเป็นสายที่เมื่อเพื่อนยึดธงแล้วเนี่ยสายวิ่งถ้ามานั่งกันธงมันก็จะบางสายหมัดก็ถ้ามากันธงโดนลุมก็อาจจะตายนะครับผมแต่ Defender นั้นนะครับผมเป็นสายโล่ที่จะมี passive คุณสมบัติของเขาเนี่ยคือจะยืนในธงแล้วจะถึกไว้ ยืนในธงที่เป็นของเขาเองก็จะถึกนะครับผมอันนี้น่าจะมีเกือบทุกตัวเลยนะครับผมนะยิ่ง EX ใหม่ๆตัวละครใหม่ๆมีหมดนะดังนั้นเนี่ยเมื่อเพื่อนยึดธงได้ Defender ก็ต้องเข้าไปซ้อนในการเติมเกจธงแล้วเขาจะเติมเกจธงไวกว่าทุกสายนะครับผมดังนั้น Defender เนี่ยหรือสายโล่เนี่ยควรจะยึดธงแรกนะครับผมย้ำเลยนะควรจะยึดธงแรกให้เพื่อนแล้วก็เติมเกจนะครับ step ก็คือสายวิ่งไปธงกลางสายหมัดไปธง2สายโล่นะครับผมยึดธงแรกแล้วก็เติมเกจให้เต็มแล้วก็มาเติมเกจธง2แล้วก็มาเติมเกจธงที่3ประมาณนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดที่ทุกคนอาจจะ มือใหม่จะไม่รู้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของธาตุนะธาตุของเกมนี้นะครับผมแบ่งเป็นทั้งหมด3ธาตุนะแดงน้ำเงินแล้วก็เขียวแดงชนะเขียวเขียวชนะน้ำเงินน้ำเงินชนะแดงก็จะวนลูปประมาณนี้นะครับผมแล้ววิธีการดูยังไงนะครับผมมันต่างกันยังไงนะครับผมเมื่อเราใช้สีที่ชนะทางนะครับผมตีสีที่เราแพ้ที่เราชนะเนี่ย มันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับผมให้เราสังเกตนะครับผมนะนั่นก็คือเราเอาสีชนะทางไปตีตัวที่มันแพ้เรานะครับผมนะแต่ในส่วนที่เราตีแล้วมันขึ้นเป็นสีขาวนี่ก็คือมันไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับผมหมายความว่ามันตีตัวปกตินั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูน้องๆน่าจะไม่งงนะ นะครับผมวิธีสังเกตง่ายๆแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเมื่อสีแดงตีสีเขียวเนี่ยจะแรง กว่าสีแดงตีสีฟ้าโอเคไหมนะครับผมก็คือมันจะตีสีเขียวเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ถ้าสีเขียวมาตีสีแดงจะเบาลงนิดนึง นี่คือเงื่อนไขของการชนะและแพ้ธาตุนะครับผมโอเคและทีนี้เมื่อ สัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งอยากให้ดูหลายคนจะไม่รู้นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันติด cri นะครับผมติด cri ก็คือ damage ที่เพิ่มขึ้นมาแบบแต่ละตัวละครนะครับก็คือ critical นั่นแหละ damage ส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นมาคำถามมาเลยพี่ต้อครับผมแล้วถ้าผมอยากให้ตัวละครมันแข็งแกร่งมากๆเนี่ยมันจะทำยังไงเนี่ยผมมีแชงแล้วผมมีตัวละครระดับ EX แล้ว นะครับผมไม่ผมจะปั้นยังไงต่อดังนั้นเรามาดูระบบปาร์ตี้นะครับระบบปาร์ตี้นั่นก็คือทีมของเราที่เราจะเอาลงไปฟาดฟันศัตรูเว้ยอันดับแรกเราต้องรู้ว่าเราเล่นสายอะไรดังนั้นเราก็จัด sup นะครับผมแต่ผมจะขอไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการจัด sup ในคลิปนี้เพราะมันจะนานนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเพราะผมได้ทำไปแล้วนะครับผมเป็นคลิปที่ดูอาจจะไม่นานมากแต่คุณจะเข้าใจเรื่องการจัด sup ทั้งหมดนะครับผมดังนั้นเมื่อปาร์ตี้คุณจะโหดนะครับ1ตัวละครต้องเป็นตัวละคร tier สูงนะครับผมที่คุณรู้สึกว่ามันโหดและคุณถนัดนะครับผมแล้วก็2คือคุณต้องปั้นปาร์ตี้ของคุณเนี่ย ให้มันโหดมากๆเลยนะครับผมค่าเปอร์เซ็นต์ข้างล่างเนี่ยควรจะเยอะเข้าไว้นะครับผมนี่สังเกตไหมค่าเปอร์เซ็นต์ของผมก็จะ150เลยนะ นะครับนะผมก็ต้องมีการอัพตัวละครด้วยนะครับผมสิ่งแรกที่คุณต้องอัพคืออะไร skill อะเนี่ยฮะ skill ต้องอัพให้เต็มนะเพราะมันจะแรงมากนะครับผมดูมันจะมีเลเวล5เลเวล1อันนี้เลเวล1ผมไม่ขึ้นแล้วนะครับผมนะก็จะมีแบบเลเวลสูงสุดมันก็จะรุนแรงมากนั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับผมมันจะมีการอัพ boost เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม stack ไว้และเพิ่มเขาเรียกว่าคุณสมบัติเพิ่มเติมอย่างเช่นสมมติคุณอัพขึ้น boost 1นะครับผมมันจะทำให้อยู่ในฐานะไฟท่วม6วินาทีนะครับผมเมื่อโจมตีศัตรูโอกาส 3% เมื่อคุณตีปกติเนี่ยมันจะติดไฟท่วมได้ไฟท่วมทำอะไรได้ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับผมเป็นฐานะผิดปกติและเมื่อคุณขึ้น boost 2นะครับผมทำให้เพิ่มจาก 3% เป็น 5% เลยนะครับผมและแน่นอนครับเมื่อคุณขึ้นไปเป็น boost 3มันก็จะมี stack เพิ่มขึ้นมาให้กับตัวละครทุกตัวเท่านั้นเลยนะครับผมนะคืออันนี้ก็จะโหดอะไรเลยนะโหดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและ stack คุณก็จะเยอะมากเอาละครับแล้วเกมนี้เพื่อนบอกว่าโอ้ผมเป็นมือใหม่พี่ผมจะหาเพชรยังไงอันดับแรกมือใหม่มันจะมี quest มือใหม่นะครับผมดังนั้นเราก็ทำ quest มือใหม่ให้จบทำตาม step ของเขานะครับผมทำตามเงื่อนไขทุกอย่างนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้คุณฝึกเล่นได้ก่อนช่วงแรกนะครับผมคุณต้องรู้ระบบเกมก่อนนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณจะหาเพชร นะครับผมให้คุณมาลงโหมดโซโล่เว้ยนะครับผมอย่างผมเนี่ยลงไปแล้วนะครับผมโหมดโซโล่มันจะมีทั้งหมดนะครับผมนี่เป็นเนื้อเรื่องนะแล้วก็โหมดแบบฝึกฝนนะครับผมซึ่งพวกนี้ก็จะได้เพชรทั้งหมดเลยเว้ยผมจำไม่ได้จริงว่ามันได้เพชรเท่าไหร่นะครับผมนะก็ถือว่าได้เยอะได้กันน่าจะหลายร้อยเลยนะครับผมนะนี่ถ้าลงหมดนะครับผมก็สามารถที่จะได้เพชรทำ quest เลยนะอันนี้เป็น quest แต่ละอันนะครับผมอย่างเช่นสมมุติเรามากดดูตรงหีบสมบัตินะครับผมนี่เคลียร์ทำ quest ทั้งหมด3อันคุณจะได้ครั้งแรกคุณจะได้1เพชร แน่นอนครับผมแล้วยังมีอีก2โหมดนะครับผมโหมด100 Survival 100 Survival นี่เอาไว้ฟาร์ม เวลตัวละครนะครับผมนี่เป็นไงฟาร์มเวลตัวละครสมมติเวลคุณตันที่100นะครับผมคุณก็สามารถเอามาลงแล้วก็ตีศัตรูให้ครบ100นะครับผมมันก็จะเป็นการ ได้เลเวลในตอนจบนะครับผมนะได้ค่า EXP ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครทำให้เราไม่ต้องไปยัด EXP เองนะครับผมและโหมด60 Battle นะครับผมนี่ก็คือเป็นการหาเศษเหรียญเว้ยนะครับผมนะเป็นการหาเศษเหรียญก็คือแบบว่า เนี่ยนะครับผมมันจะมีคุณจะเล่นได้วันละ2ครั้งนะครับผมเมื่อคุณเอาตัวที่อยากทำเหรียญสมมติว่าผมอยากทำเหรียญ อยากทำเหรียญเลลี่ผมก็เปลี่ยนเป็นเลลี่แล้วก็เอาลงโหมดนี้นะครับผมและแน่นอนครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นโหมด hard นะความต่างของเขาเนี่ยก็คือค่าเงินที่จะได้แค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าผมเล่น easy จบไวๆจบไวๆคุณก็ได้เศษเหรียญ3เศษมาทำเหรียญเลยในแต่ละรอบนะครับมือใหม่เรื่องเหรียญนั้นอาจจะดูเรื่องเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับผมนะ การทำเหรียญของคุณเนี่ยก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องมีเศษ เหรียญนะครับผมมากกว่า3เหรียญประมาณ3เหรียญนะครับผมคุณจะสามารถ craft เหรียญได้เป็น1อันนึกออกไหม จะกลายเป็น1เหรียญนะครับผมนี่คุณจะได้เหรียญอุซบมานะครับผมนะเนี่ยคุณก็สามารถมาดูได้แล้วเหรียญแต่ละเหรียญมีคุณสมบัติที่ต่างกันอย่างเช่นว่าเหรียญลูฟี่ตัวนี้นะครับผมจะย่น cooldown skill 2 8% เมื่อ KO ศัตรูดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณจะตั้งคำถามว่าแล้วผมจะใส่เหรียญอะไรดีกับตัวละครที่ผมเล่นอยู่คำตอบนี้ชัดเจนครับว่าคุณก็ต้องไปอ่าน passive ตัวละครนะว่าตัวละครของคุณเนี่ยมันเน้น skill 2หรือเปล่านะมันเป็นตัวฆ่าหรือเปล่าถ้าคุณไปใส่อย่างเช่นคุณใส่ตัวนี้ให้สายโล่เนี่ยมันเหมาะหรือเปล่ามันก็ไม่เหมาะนะครับผมสายโล่มันต้องเป็นเรื่องของลด damage นะคุณก็มาหาที่เอ๊ะตัวไหนมันมีลด damage นี่นะผมเป็น เซนโงคุครับผมความเสียหายได้ลดลง 5% เมื่อหยุดเขตสมบัติทีมตัวเองนะครับผมเมื่อคุณเอาอันเนี้ยเหรียญเนี้ยไปใส่สายโล่มันก็จะถึกขึ้นเพิ่มขึ้น 5% 5% ไม่น้อยนะเหมาะกับสายโล่อันนี้เป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องวิเคราะห์เองด้วยนะครับผมว่าตัวละครที่คุณเล่นเนี่ยคุณถนัดกับสายอะไรถ้าคุณไปเอาสายโล่เนี่ยเหรียญตัวเนี้ยไปใส่สายหมัดเนี่ยผมถามจริงมันก็ดึงประสิทธิภาพสายหมัดได้ไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าสายหมัดบ้าอะไรจะยืนในธงเต็งทั้งเกมนะครับผมมันก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยเรื่องเหรียญเนี่ยผมสรุปเหรียญ meta ไว้นะครับผมก็ลองไปดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยทีเดียวนะครับผมนะคุณจะได้รู้แบบรวดเร็วเลยว่าเหรียญไหนมันควรจะใส่อะไรตัวไหนสายไหนอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับผมวิธีการทำตัวละครให้เป็น6ดาวนะครับผมคือเกมนี้6ดาวคือสูงที่สุดนะครับผมเมื่อคุณได้ตัว4ดาวมานะครับผมเวลมันจะตันที่60นะ ตัวระดับ4ดาวจะตันที่60นะครับผมเมื่อเป็น5ดาวก็จะตันที่80นะครับผมและเมื่อเรานะครับผม6ดาวเนี่ยมันจะตันที่100 100เนี่ยตัวละครจะเก่งขึ้นเยอะมากเพราะว่าคุณจะสามารถใส่เหรียญได้ทั้งหมด3เหรียญนะครับผม จะเป็นการเพิ่ม stack ทุกอย่างได้แบบความคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นมามันจะเยอะมากนะครับผมดังนั้น ตัวละครเนี่ยมันจะเก่งที่สุดเลยในตอนเลเวล100นะครับผมมันจะ damage สุดแต่จริงๆแล้วตัวละครหลายๆตัวเนี่ยเวล80ก็เก่งแล้วอย่างแชงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันก็จะแบบว่าเปิดคุณสมบัติครบทุกอย่างที่เลเวล80นะครับทีนี้ก็อยากทำ6ดาวทำยังไงนะผมอย่างแชงผมยังไม่6ดาวนะครับผมมันจะบอกอยู่ว่าขาดกี่เศษถึงจะ6ดาวนะครับให้คุณนะครับผมเข้ามาในส่วนนี้นะไอ้ที่เป็นฟิตเนสนี่นะครับผมแล้วก็ทำการมาวิ่งนะครับผมเอามันมาวิ่งฟิตเนสคุณจะได้วันหนึ่ง5เศษนะครับผมสำหรับตัว4ดาวนะคุณได้ทั้งหมด5เศษนะครับผมแล้วคุณก็หมั่นมาเติมเกรดด้วยนะไอ้อย่างนี้มันได้มาแชงผมได้มาอีก1เศษนะครับผม ฟรีๆเลยนั่นเองนะเลเวลมันจะค่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับผมทีนี้คำถามคือถ้าผมวิ่งอย่างเดียวเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมจากเลเวล60ไป100เนี่ยได้ผมได้ไปดูมาแล้วใช้เวลาทั้งหมด200วันนะ What the fuck 200 วันแม่งนานจัดทำไมมันนานจังวะพี่ผมแม่งตายก่อนผมเลิกเล่นไปแล้วมั้งนะครับผมดังนั้นผมก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่มันจะรวดเร็วนะครับมันก็คือเรื่องของเศษทองนะครับผมเศษทองเอาแลกยังไงเดี๋ยวผมพาไปเข้ามาที่แลกของนะครับผมแล้วก็เลือกว่าชิ้นส่วนคริสตัลนะ นี่ครับชิ้นส่วนคริสตัลมันจะมีทั้งหมด3ประเภทนะครับผมนะมีประเภท ทองแดงมีเงินแล้วก็ทองนะครับผมซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเอามาแทนเศษตัวละครได้นะครับผมนะ เป็นตัวแทนได้นะครับเนี่ยคุณก็เอามาแลกให้หมดเลยนะครับเนี่ยแล้วคุณก็กดโอเคสมมุติว่าคุณมีทั้งหมด637เศษเนี่ยคุณก็ยัดให้หมดเลยแชงคุณก็จะเลเวล100เลยนะครับผมโดยที่ ไม่จำเป็นต้องวิ่งต่อแล้วนะครับผมนะก็สามารถเป็นเลเวล100ได้คำถามต่อไปคือเศษทองมันหาจากไหนพี่อันดับแรกครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ อันดับแรกคุณมากดที่ rank นะครับผมแล้วก็มาดูที่รางวัลลีกฮะนี่ครับผมเมื่อจบลีกในแต่ละครั้งเนี่ยคุณจะได้ของแบบนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับถ้าลีกคุณต่ำลงเนี่ยมันก็ได้เศษทองน้อยลงน้อยลงเห็นไหมน้อยลงน้อยลงนะครับผมดังนั้นคุณควรจะจบ rank SS นะครับผมถ้าคุณจบ rank SS เนี่ยคุณจะได้เศษทองเนี่ย50เลยนะ นั่นก็คือการลงอีเวนต์ครับผมสำหรับสายฟรีคุณอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับผมอย่างที่ผมคำนวณไปแล้วสายฟรีอันนี้นะครับผมถ้าคุณไม่เติมรางวัลพาสนะคุณจะได้อยู่ที่ราวๆผมรู้สึกว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ20เศษนะครับผมประมาณ20เศษแต่ถ้าคุณเติมพาสเข้ามาเนี่ยคุณจะได้ราวๆ50เศษนะ พาสเนี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณไม่ใช่เดือนหนึ่งฮะรอบหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันทั้งหมดประมาณ140ประมาณนี้นะครับผมผมจำราคาไม่ได้นะก็ประมาณนี้คุณก็จะได้นะถ้าคุณเติมทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้รอบหนึ่งไม่ต่ำกว่า50เศษเว้ยเดือนหนึ่งนะครับผมมีทั้งหมด4อีเวนต์คุณจะได้ทั้งหมด200เศษ200เศษบวกลบนะผมบอกก่อนนะครับผมรวมกับรางวัล rank อีก100เศษจะได้300เศษหมายความว่าคุณจะใช้เวลาปั้นแชงจังหวะเมื่อกี้ของผมเนี่ยก็แค่2เดือนแล้วเลเวล100ไงจบไปแล้วนะครับผมนะจริงๆก็มีเรื่องเรือเรื่องอะไรอีกนะครับผมมีเรื่องพันธมิตรอีกดังนั้นเรื่องพวกนี้มันน่าจะไม่ยากแล้วนะครับผมขอเน้นเรื่องที่มันสำคัญละกันนะโอเคก็นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับ One Piece Bounty Rush ในเบื้องต้นนะครับผมส่วนใครที่อยากจะรู้รายละเอียดลึกๆอีกนะครับผมอย่างเช่นการจัดซับไลน์ผมทำคลิปไว้หมดแล้วลิงก์อยู่ใต้คลิปลองไปกดดูกันได้นะครับผมและถ้าใครมีอะไรสงสัยทักแชทมาแล้วกันครับคลิปนี้ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า มันจะมีประโยชน์สำหรับคนใหม่นะคนเก่าอาจจะเฉยๆนะครับผมแต่ผมว่าคนใหม่เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะโอเคนี่ผมทำให้แล้วนะครับผมถ้าอยากดูอะไรอีกคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ใครที่เลือกหา ID หรือกำลังจะซื้อขาย ID นะครับผมมีอะไรมาแนะนำนะครับนั่นก็คือกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand นั่นเองนะครับผมเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายนะครับแน่นอนครับคุณเข้ามาคุณจะสามารถที่จะมาหา ID ที่คุณถูกใจนะครับผมในราคาที่ดีนะครับผมนี่นะครับโดยการที่ไม่โดนเกลียนเลยนะครับผมเพราะผมกลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตนั่นเองนะครับผมสามารถกลางกับ แอดเอกได้นะครับใจดีมากๆเลยทีเดียวไงก็มากลุ่มนี้กันเยอะๆนะครับมาอยู่กับพี่กันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ